เครื่องวัดอุณหภูมิแบบเรียลไทม์นะครับ เรากดค้างเพื่อที่จะวัดอุณหภูมิได้แบบเรียลไทม์ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้วัดในช่องฟรีซนะครับ เป็นน้ำแข็งลบ 21 องศานะครับ เรากดค้างไปแล้วเราเลื่อนไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ นี่ ลบนะครับ ลบ 0 องศานะครับ มันสามารถวัดได้แบบเรียลไทม์นะครับ เห็นไหม เราไม่ใช่ว่ากดทีเดียวแล้ววัดนะเนี่ยอย่างเช่นเรากดทีเดียวแบบนี้ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่เราสามารถวัดได้เลยนะครับ เรากดค้างไปเพื่อที่จะวัดได้ทุกสถานที่นะครับ วัดอุณหภูมิความร้อนนะครับ จากเตาแก๊ส เห็นไหมเรากดแบบเรียลไทม์ได้เลย เรากดวัดเห็นไหมตัวนี้ เรากดขึ้นไป 35 องศา เราค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่130กว่าองศา 140 องศาเห็นไหมมันขึ้นได้แบบนี้เลยเห็นไหมนี่ แล้วเราก็กดขึ้นลงไปนะครับ มันเป็นการวัดแบบเรียลไทม์ตัวนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับ ของ h a r b o t e c นะครับ นี่ วัดได้สูงสุดนะ ตัวนี้ความร้อนวัดได้สูงสุดถึง 800 องศา ความเย็นนะครับ ติดลบได้ถึง 50 องศาตัวนี้เลย ถ้าอยากได้เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ แบบเรียลไทม์ตัวนี้นะ ในตะกร้าผมปักให้แล้วนะครับ วัดองศานะครับ หรือว่าวัดเป็นฟาเรนไฮต์ก็ได้นะครับ ตัวนี้เลยในตะกร้าผมปักให้แล้วนะครับ